นายได้ไปโอลิมปิกกับพวกเรา สปิริตทีมสุดยอด ลูกยางหนุ่มญี่ปุ่นทำแบบนี้กับมือเซตผู้จากโลกไป ทีมวอลเลย์บอลชายญี่ปุ่นที่ฟอร์มยังยอดเยี่ยม และผ่านเข้าสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เกมนัดรองสุดท้าย พวกเขาเอาชนะสโลวีเนียไปได้อย่างเด็ดขาด สาม เซตรวด แม้ในเกมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมา พวกเขาจะแพ้สหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซต แต่ก็ดีพอที่จะติดเป็นหนึ่งในสองทีมของกลุ่ม บี ที่ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายในโอลิมปิกเกม โดยหลายคนที่เห็นภาพตอนที่ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้คว้าตั๋วในเกมกับสโลวีเนีย นักวอลเลย์บอลชายญี่ปุ่น โชว์เสื้อของฟูอิจิว่าเขาคือใคร และมีความหมายอย่างไรกับทีมชุดนี้ ซึ่งเหตุผลของการที่พวกเขานำเสื้อของฟูอิจิมาร่วมยินดีกับความสำเร็จของทีม นั่นก็เพราะว่านายโอโนบุฟูอิจิ คือมือเซตทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้เสียชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง หลังจากที่เขาได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมาได้หนึ่งปี ก่อนจากโลกนี้ไปแบบสงบ ฟูอิจิ เป็นผู้เล่นที่อยู่ในชุดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่โตเกียว เป็นนักกีฬาขวัญใจแฟนๆชาวญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่าภาพดังกล่าวถูกพูดถึงและชื่นชมเป็นอย่างมาก ในแง่ของความให้เกียรติเพื่อนร่วมทีม ที่เคยฟันฝ่าและต่อสู้เพื่อชัยชนะในสนามมาอย่างยาวนาน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ